เพื่อนชาว Facebook นะคะ
안 녕 안녕하 세요
อันยองนะคะ วันนี้น้องเขื่อนนะคะ
ครับ
ทิ้งร้านขนมเลย ชื่อร้านอะไรนะลูก
Creamybuzzle ครับ
ที่
เออเซ็นทรัลลาดพร้าวชั้นสามครับผม
มาตัดผมที่นี่เลยนะจ๊ะ
ต้องต้องมาอยู่แล้วทุกเดือนต้องมาอยู่แล้ว
หันหลังเลยจ้า เห็นไหมโอเค แล้วน้องล่ำขึ้น น้องอ้วนขึ้นนะคะ น้องอ้วนขึ้น
การ์ตูนยังไม่มีนะยัง
เออ แล้วก็เดี๋ยวน้องจะไปเข้าร้านเสื้อผ้า
ใช่ครับ
ค่ะ จะไปเอาเสื้อผ้าแล้วก็เอาไปถ่ายงานด้วยเนาะ
ถูกต้องก็ประจำอยู่แล้วก็สิ้นเดือนต้นเดือนนะครับต้องมาหาพี่แจ็คก่อนมาเก็บผมแล้วก็มาดูอัปเดตแฟชั่นเสื้อผ้ากับอาร์มองมงเชิญครับ
ใช่ เจอกันค่ะ ฝากร้านด้วยเนาะฝากทั้งร้านขนมร้านเสื้อ
ได้ครับฝากด้วยครับ
ร้านผมนะคะ
นี่พูดถึงทรงผมหน่อยสิ
ทรงผมโอเค
นี่สั้นสั้นลงกว่าปกตินิดนึง
ตอนแรก
อ่า
หวงผม
ใช่
หวงผมเมื่อหลายเดือนก่อนเป็นคนหวงผม
ใช่
แต่ตอนนี้น้องบอกว่าอะไรก็ได้พี่
เอาที่พี่แจ็คสบายใจตอนนี้ครั่
ใช
บ
เพื่อว่าโอเคแบบนี้ดีกว่าเห็นด้วยเห็นด้วยกดไลค์ด้วยนะคะ
ชอบชอบชอบซื้อ
สวัสดีค่ะ